ฮัลโหลฮาวายสวัสดีค่ะฮาวายก็ยังอยู่ที่โรงแรมผีสิงฮาวายก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ เดิน search โรงแรมนี้นะคะ ว่าเอ๊ะทำไมส่วนนี้มันอลังการจังเลยนะคะ เขาไว้ใช้ทำอะไรนะคะแล้วฮาวายก็มีความสงสัยค่ะ เพราะว่าความสะอาดนั้นน่ะมันมันพูดไม่ได้จริงๆอ่ะมันสะอาดอ่ะมันไม่เหมือนโรงแรมร้างโรงแรมผีสิงเลยนะ แต่ว่าในส่วนของที่พักอ่ะมันอาจจะเป็นแบบนั้น เพราะว่าอะไรบางอย่างท่านผู้ชม เดี๋ยวยังไงวันนี้ตามฮาวายมานะคะ เดี๋ยวยังไงฮาวายจะพาเดินดูนะคะว่า น้องๆที่เขาเล่นยิมนาสติกเขาเล่นกันตรงไหนนะคะ แล้วก็ยังไงถ้าเผื่อว่าเข้าไปได้เนี่ยฮาวายก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากค่ะ ดูจากพรมนะ สวยงามต่างจากที่ฮาวายพักมากเลยนะ ตึกสำหรับพักเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองตึกใหญ่ มากๆเลยท่านผู้ชมหลายพันห้องเลยนะ ก็เริ่มจากจุดนี้นะคะท่านผู้ชมจุดเช็คอินนะคะของนักยิมนาสติก แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ ตรงนี้ฮาวายรู้สึกว่ามันอลังการมากๆ แล้วมันก็แตกต่างกับจุดที่ฮาวายพักเสียเหลือเกินนะคะ เดินกันมาแค่ประมาณแค่สองนาทีเท่านั้นท่านผู้ชม เห็นถึงความแตกต่างค่ะ จากพรมเนี่ยนะคะ พรมเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันสว่างขึ้นนะท่านผู้ชม ในส่วนของโรงแรมเนี่ยมันเป็นสีเขียวอึมครึมนะคะ มันเลยดูน่ากลัวน่ากลัว แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันมีแสงสว่างจากเพดานที่สวยงามด้วยนะคะ ฮาวายเดินมาตรงนี้หลายครั้งนะคะ แต่ว่ามันเงียบมากจนตกใจน่าตกใจนะคะ แต่ว่าอาทิตย์นี้รู้สึกว่ามันคึกคักนะคะ แล้วจะเห็นน้องๆเนี่ยแต่งตัวเหมือนนักยิมนาสติกท่านผู้ชม ฮาวายก็เอ๊ะมันอะไรกันนะ ด้วยความที่เราขี้สงสัยท่านผู้ชม เลยตัดสินใจเดินมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เขามีการแข่งขันยิมนาสติกจริงๆค่ะ สังเกตจากเสื้อของฝากนะท่านผู้ชม จะตัวเล็กๆนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ นักยิมนาสติกเนี่ยก็จะเป็นแนวเด็กๆอะท่านผู้ชม teenage ขึ้นไปนะฮาวายคิดว่านะ สิบสาม ปีถึง สิบแปด ปีอะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าน้องๆเนี่ยเขาเหมือนกับดูยังเป็นเด็กๆอยู่เลยอะค่ะ แล้วก็พ่อแม่นะคะก็จะมาจากหลายประเทศนะฮาวายมีความดีใจมากเลยนะคะฮาวายอยู่ออสเตรเลียมานานใช่ไหม แล้วเวลาเห็นธงชาติออสเตรเลียรู้สึกดีใจอะ ขนาดยังไม่รู้เลยว่าน้องคนไหนเขาเป็นคนออสเตรเลียนะ แต่ว่าเด็กฝรั่งบางคนเนี่ยที่ฮาวายเห็นนะนะคะ นักยิมนาสติกเนี่ยสวยจริงๆเลยหน้าตาสวยมากๆเลยท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าหุ่นดีเฉยๆนะ เพราะเด็กๆอ่ะเขาก็มีความเป็นหุ่นน่ารักอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเด็กคนไหนที่เขาสวยก็สวยจริงๆอ่ะ คนที่เป็นเด็กฝรั่งอะนะคะ สวยมาก สวยแบบน่ามองจังเลยนะคะ แล้วก็มีมารยาทที่ดีด้วย ที่ฮาวายบอกได้เนี่ยเพราะว่าฮาวายได้เห็นเขามาเป็นอาทิตย์แล้วนะ แล้วสังเกตจากพฤติกรรมนะคะ ก็เลยคิดว่าอ๋อเด็กเขามีพ่อมีแม่มีครอบครัวที่ดีท่านผู้ชม ตรงนี้นะฮาวายก็แอบอยู่นะ ผู้ชายคนนี้ก็เป็น security ไง เดินไปเดินมาพอเขาเผลอปั๊บเราก็เอากล้องใส่ลงไป เราก็ไม่อยากทำตัวแบบซุ่มมากท่านผู้ชมรู้สึกว่าเสียมารยาทจังเลยอ่ะ เหมือนไร้การอบรมอ่ะ ฮาวายก็รู้สำนึกนะคะท่านผู้ชมก็เลยเดินออกมาดีกว่านะ ก็จะให้แค่เห็นว่าเออมันมีบรรยากาศแบบนี้จริงๆนะคะ เป็นบรรยากาศของยิมนาสติก International จริงๆ แล้วก็ตอนนี้ลาสเวกัสเขาก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างหลายๆแบบทีเดียวท่านผู้ชม วันนี้ก็ขอมาเดินเย็นๆสักวันนะคะท่านผู้ชม วันนี้ฮาวายก็มีความสงสัยนะ เพราะว่าเห็นน้องๆเขาแบบเป็นนักยิมนาสติกไง ทำไมไปเดินอยู่ในเขตของคาสิโนนะคะ โรงแรมนี้มันเป็นโรงแรมที่ใหญ่มากเลยนะ มันมีการจัดประชุมจัดคอนเสิร์ต แล้วใหญ่ขนาดไหนอ่ะ สามารถจัด ยิมนาสติก International ได้เนี่ย มันใหญ่นะท่านผู้ชมนะ แล้วมีที่จอดรถเป็นพันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องๆเนี่ยเขาก็กำลังที่จะเข้า เขาเรียกว่าเข้าประชุม เขาเรียกว่าเข้าปฐมนิเทศไหม ประมาณนั้นนะนะคะ แล้วที่ฮาวายเห็นธงชาตินะคะ ก็มีแปดประเทศนะ ที่เข้าแข่งขัน แล้วประเทศหนึ่งที่ฮาวายรู้สึกว่าเห็นแล้วรู้สึกแบบ เออ เขา เขามีความมีพลังที่จะสู้ต่อไปคือประเทศยูเครนค่ะท่านผู้ชม ประเทศยูเครนตอนนี้นะคะ หนักเลยนะ ก็เจอภาวะสงครามนะคะ แล้วก็ หลายๆคนก็มาอยู่ที่อเมริกา หลายๆคนก็มาอยู่หลายประเทศเนาะ แต่ก็มีน้องๆกลุ่มหนึ่งที่ยังมีพลังอยู่อะ ฮาวายไม่กล้าสัมภาษณ์ใครทั้งนั้นค่ะ มีแต่ซุ่มอย่างเดียวนะ แล้วก็เป็นการซุ่มที่แบบก็กลัวเหมือนกันนะ กลัว security จะ ไม่กล้าถือไม้เซลฟี่ท่านผู้ชม ใช้มือเอาเลยแบบวันนี้เลยนะคะ แล้วก็เลยได้ภาพมุมไม่กว้างมาก การเดินของฮาวายนะคะ และความสงสัยเนี่ย มันก็ทำให้ฮาวายได้เห็นค่ะว่าเขามีการแข่งขันยิมนาสติกกันที่นี่นะคะ International Vegas Echo Club ค่ะ แล้ววันนี้นะคะฮาวายก็ไม่รู้นะว่าเขาจะเริ่มอะไรเมื่อไหร่นะคะ ก็ได้แต่ซุ่มๆเงียบๆไปแบบนี้นะท่านผู้ชม ได้มีโอกาสได้คุยกับเอ่อ security นะ เขาบอกว่าทำไมโรงแรมมันจากห้าดาวเป็นสามดาวอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเขามีการลด ลดความเป็นห้าดาว เพราะว่าเขาจะมีการ take over คือมีเจ้าของใหม่มานะคะ ร้านอาหารบางร้านก็เปิดแค่เสาร์อาทิตย์ ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น ฮาวายก็สงสัยนะ เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่ามีคนเข้าออก โรงแรมเนี้ยเยอะมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ทำกำไรแน่นอน แต่ว่าเจ้าของเก่าเนี่ย แบกรับภาระไม่ไหวท่านผู้ชม แต่ว่าโรงแรมเนี่ยถือว่าทำความสะอาดใช้ได้นะคะ แล้วก็มันไม่ได้ดูสกปรกหรือว่าอะไรเลย แต่แค่บางส่วนเท่านั้นเองที่ฮาวายเห็นว่าเขาน่าที่จะทำได้ดีกว่านี้ ตอนนี้ฮาวายมีคำตอบแล้วค่ะว่าโรงแรมเขากำลังจะเทคโอเวอร์นะคะ เป็นเจ้าของใหม่ไป แล้วเขาก็จะมีการ renovate ค่ะ มีการปรับปรุงครั้งใหญ่เลยนะคะ แล้วก็เปิดโรงแรมอีกครั้งหนึ่งให้ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง โรงแรมนี้นะคะ เป็นโรงแรมที่ใหญ่เป็นอันดับสองของลาสเวกัสเลย ซึ่งฮาวายไม่แปลกใจเลยเพราะว่ามันใหญ่จริงๆค่ะท่านผู้ชม แล้ววันนี้นะคะฮาวายก็ เขาเรียกว่ามาอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับลาสเวกัสในวันนี้ค่ะฮาวายก็ทุ่มซุ่มเงียบๆเหมือนเดิมท่านผู้ชมนะ ก็รักษาสุขภาพด้วยรักษาสุขภาพจิตด้วยนะคะ โรงแรมหลอนของฮาวายก็ยังหลอนเหมือนเดิมค่ะฮาวายไปแล้วสวัสดีค่ะ